สวัสดีครับ พบกับช่องeyoungwaกันอีกแล้ว ในคลิปนี้เราจะพูดถึง TV Box ที่ใช้ OS เป็น Android TV OS กันนะครับ โดยที่มันจะมีความแตกต่างจาก TV Box ที่ใช้ OS เป็น Android ทั่วไป ที่เห็นได้ชัดเลยก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของสเปคนะครับ ที่กินสเปคต่ำกว่า โดยที่ยังสามารถแสดงผลไม่ว่าจะเป็น HD Full HD หรือ 4K ได้อย่างราบรื่น รายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองติดตามชมกันในคลิปได้เลยครับ ในคลิปนี้เราจะพูดถึงวิธีการใช้งาน Android TV OS ยังไงให้คุ้มค่า ในระหว่างที่ผมรีเซ็ตอุปกรณ์เพื่อสาธิตการตั้งค่าให้เพื่อนๆได้รับชม ก็จะขอพูดถึง Android TV OS กันสักเล็กน้อยนะครับ Android TV OS คือระบบปฏิบัติการ Android ที่ redesign มาเพื่อใช้กับทีวีโดยเฉพาะ เราสามารถเห็น Android TV OS ได้ทั้งใน Set Top หรือบน Smart TV สำหรับ Smart TV ยี่ห้อที่คุ้นตาที่สุดน่าจะหนีไม่พ้น Sony ที่เลือกใช้ Android TV OS บนอุปกรณ์ของตน สำหรับ Set Top หรือ TV Box ที่คุ้นตามากที่สุดก็คงหนีไม่พ้นกล่อง True TV ID จาก True Vision แต่อุปกรณ์ที่นำมาสาธิตเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆรับชมในวันนี้ ผมขอเลือกเป็น Mi Box S แม้ว่าในปัจจุบัน Xiaomi ได้มีอุปกรณ์รุ่นใหม่มาวางตลาดแล้ว อย่าง Mi TV Stick ถ้ามองในแง่ความคุ้มค่าต่อราคาเนี่ย ผมยังมองว่า Mi Box S นี้ยังมีความคุ้มค่าต่อราคามากกว่า ส่วน Mi TV Stick เนี่ยจะเน้นไปทางขนาดที่มีขนาดเล็กกว่า สามารถพกพาไปใช้งานในสถานที่ต่างๆได้สะดวกสบายกว่า และสำหรับผมแล้วทั้ง 2 รุ่นนี้รวมไปถึงกล่อง True TV ID นั้นถูกดีไซน์มาให้ใช้งานกับรีโมทมากกว่าการใช้งานร่วมกับคีย์บอร์ด เพราะฮาร์ดแวร์ที่มีสเปคที่ไม่สูงมากนัก หากคิดว่าจะนำมาใช้งานพิมพ์เอกสาร แก้ไข document ต่างๆ มันก็พอทำได้ แต่สำหรับผมคิดว่ามันไม่เหมาะ การดีไซน์ฟังก์ชันต่างๆ นั้นถูกออกแบบมาเพื่อให้รับชมมากกว่า และถ้าเกิดจะใช้งานเพื่อความบันเทิง รีโมทเพียงตัวเดียวก็เพียงพอแล้ว เมื่อเปิดเครื่องเข้ามา ก็จะมีตัวช่วยแนะนำเริ่มต้นตั้งแต่การใส่ถ่านลงไปในรีโมทเลยทีเดียว และให้เรากดปุ่มโอเค1ครั้ง เพื่อทำการเชื่อมต่อรีโมทกับอุปกรณ์ อาจใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับในการเชื่อมต่อ เมื่อทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วก็ให้เราเลือกภาษาที่ใช้ในการแสดงผลเมนูต่างๆ ตามตัวอย่างผมจะเลือกเป็นภาษาไทยนะครับ จากนั้นก็ให้เลือกภูมิภาค โดยผมก็จะเลือกเป็นไทยอีกเช่นกัน สามารถใช้โทรศัพท์ในการช่วยตั้งค่าได้อย่างรวดเร็ว แต่ผมจะเลือกข้ามนะครับ เพื่อแสดงการตั้งค่าให้เพื่อนๆได้รับชม ในส่วนแรกเนี่ยจะเป็นการเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ให้เลือกเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่เราต้องการใช้งาน จากนั้นให้ใช้รีโมทพิมพ์รหัส Wi-Fi ครับ ใช้งานแรกๆอาจจะไม่คล่อง แต่พอใช้งานไปสักพักก็จะพิมพ์คล่องเองครับ จากนั้นรอสักครู่ระบบจะทำการเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต เมื่อเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตสำเร็จแล้ว ก็พร้อมเข้าสู่การตั้งค่าการใช้งาน อันดับแรกที่ต้องทำก็คือลงชื่อเข้าใช้ Google ID เพื่อใช้บริการต่างๆของ Google จากนั้นเลือกตัวเลือกในการตั้งค่าว่าใช้โทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์หรือจะใช้รีโมท ตามตัวอย่างผมจะใช้รีโมทนะครับ จากนั้นให้กรอก Google ID และ Password เพื่อเข้าใช้งาน Google Service ไม่ว่าจะเป็น Google Play YouTube เช่นเดียวกับการตั้งค่าบนโทรศัพท์มือถือเลยครับ จากนั้นจะเป็นเรื่องของ Agreement นะครับ ให้กดยอมรับข้อตกลงในการใช้งาน จากนั้นจะเป็นการอนุญาตให้ Google ใช้ตำแหน่งอุปกรณ์ และการอนุญาตให้ส่งข้อมูลวินิจฉัย จากนั้นจะมาในส่วนของ Software Bundle สามารถเลือกติดตั้งหรือไม่ติดตั้งก็ได้ เพราะสามารถไปติดตั้งทีหลังผ่าน Google Play ได้ครับ จากนั้นกดยอมรับ Agreement ของ Xiaomi เมื่อเรียบร้อยแล้วก็จะเข้าสู่หน้า Home ของ Android TV OS เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าระบบกำลังทำการติดตั้ง Software Bundle ที่ผมได้เลือกไว้เมื่อสักครู่นี้ ในระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะเข้าไปปิดการใช้งานสำหรับแอปที่ผมไม่ได้ใช้งานนะครับ โดยที่ไปเมนูการตั้งค่า แล้วเลื่อนไปที่เมนูแอปพลิเคชัน เมื่อเข้ามาในเมนูแอปพลิเคชันแล้ว ระบบจะแสดงแอปพลิเคชันที่เปิดล่าสุดไว้ด้านบน และสามารถเลือกดูแอปพลิเคชันทั้งหมดได้ด้วยนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันไหนที่ไม่ได้ใช้งานเนี่ย ปกติแล้วผมก็จะปิดมันไว้ ไม่ว่าจะเป็นบนโทรศัพท์มือถือ บนแท็บเล็ต และบน TV Box เพราะบางแอปพลิเคชันนอกจากจะเปลือง traffic ในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้ว ก็ยังเปลืองพื้นที่หน่วยความจำอีกด้วย และแอปพวกนี้ หลาย ๆ แอปจะรันตัวเองโดยอัตโนมัติ ดังนั้นการเลือกปิดแอปพลิเคชันที่ไม่ใช้ ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ควรทำครับ สำหรับ Mi TV Stick และ Mi Box S นั้น สามารถใช้ ADB หรือ Android Debug Bridge รีโมทเข้ามาปิดแอปพลิเคชัน ที่ไม่สามารถปิดได้จากเมนูนี้ด้วย ส่วน True TV ID Box นั้น ถูกบล็อกการเชื่อมต่อผ่าน ADB นะครับ เมื่อทำการปิดแอปพลิเคชันที่ไม่ใช้งานเรียบร้อยแล้ว ผมจะขอยกตัวอย่างของแอปพลิเคชันที่ออกแบบมาไม่ดี หรือแอปพลิเคชันที่ไม่ได้ถูกออกแบบมาสำหรับ Android TV OS นะครับ โดยแอปพลิเคชันที่ผมยกมาเป็นตัวอย่างเนี่ย คือ File Commander ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันประเภท File Manager นะครับ ซึ่งการแสดงผลของแอปพลิเคชันนี้สามารถแสดงผลบน Android TV OS ได้เป็นอย่างดี แต่จะมีปัญหากับการใช้ Remote Control ในการเลื่อนเพื่อเลือกเมนูต่างๆ ดังนั้นแล้วเมื่อใช้งานจริงก็พบว่าแอปพลิเคชันนี้ไม่เหมาะในการใช้งานบน Android TV OS สำหรับแอปพลิเคชันประเภท File Manager นั้น ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆใช้ FX File Explorer มากกว่า เพราะการแสดงผลเป็นไปอย่างถูกต้อง และไม่มีปัญหาในการใช้ Remote Control อีกด้วย นอกจากนั้นยังสามารถเชื่อมต่อกับ service ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น FTP Server SMB หรือแม้แต่ Cloud Storage ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Google Drive Dropbox และ OneDrive แต่ความสามารถเหล่านี้จะอยู่ในเวอร์ชันที่ต้องเสียเงินซื้อสำหรับ free version นั้น สามารถเชื่อมต่อเฉพาะ Local Drive และ USB Drive เท่านั้น ถ้าต้องการใช้ความสามารถของแอปพลิเคชันตามที่ผมกล่าวไว้ข้างต้น ก็สามารถกดอัปเกรดกันได้เลย โดย license ของ FX Plus นั้นมีราคาอยู่ที่ 99 บาท ตามตัวอย่างนี้ผมจะใช้ FX Plus นะครับ เพราะจะสาธิตการตั้งค่ากับ Media Server ด้วย ตามตัวอย่างนี้ผมจะใช้คอมพิวเตอร์เป็น Media Server นะครับ โดยจะเลือก Connection เป็น SMB จากนั้นทำการ Browse เพื่อค้นหาคอมพิวเตอร์ที่อยู่ใน Network ซึ่งคอมพิวเตอร์ในตัวอย่างเนี่ยผมจะทำการแชร์ไฟล์เอาไว้นะครับ จากนั้นให้กรอก username และ password ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ เมื่อกดเข้าไปดูเนี่ยก็จะพบ Drive ที่ผมทำการแชร์เอาไว้ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปเล่นไฟล์ media ภาพยนตร์ format MKV ที่ผมแชร์เอาไว้นะครับ ซึ่ง FX Plus เนี่ยมี Multimedia Player ฝังอยู่ในตัวนะครับ สามารถเล่นไฟล์จากตัวมันเองได้โดยไม่ต้องพึ่งแอปพลิเคชันอื่นๆ แต่ถ้าต้องการเลือก Subtitle และ Soundtrack แนะนำให้ใช้ MX Media Player ครับ ซึ่งถ้าที่บ้านของเพื่อนๆมี Media Server ก็สามารถทำการเชื่อมต่อได้อย่างง่ายดายครับ หรือถ้าไม่มี Media Server ไม่มีคอมพิวเตอร์ก็สามารถเชื่อมต่อกับ External Hard Drive ผ่าน USB ได้เช่นกัน โอเค จบในส่วนของการเล่น media ผ่านอุปกรณ์ออฟไลน์กันแล้ว ก่อนที่จะไปดูในส่วนของออนไลน์ เราจะไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติม และทำการอัปเดตแอปพลิเคชันที่มีอยู่ในเครื่องก่อนนะครับ ให้กดที่ปุ่มแอปพลิเคชันบนรีโมท จากนั้นเลื่อนไปที่เมนูโหลดแอปเพิ่ม ไปที่เมนูแอปของฉัน แล้วเลือกอัปเดตทั้งหมด แล้วรอจนกว่า Google Play จะทำการอัปเดตเสร็จ เมื่อเรียบร้อยแล้วแอปพลิเคชันแรกที่ผมจะแนะนำให้ดาวน์โหลดนั่นก็คือ Sideload Launcher เพราะ Android TV OS มี UI ที่แตกต่างจากระบบ Android และจะไม่แสดง shortcut ของแอปพลิเคชัน ที่มีการแสดงผลไม่ตรงตามมาตรฐานของ Android TV OS แอปพลิเคชันต่อไปคือ TV Thai Keyboard เพราะ Gboard บน Android TV OS นั้นยังไม่สามารถใช้งานภาษาไทยได้ ถัดไปคือ Puffin TV Browser เป็นแอปพลิเคชันประเภทเว็บเบราว์เซอร์ที่ได้รับการออกแบบมาสำหรับ Android TV OS และรองรับการทำงานร่วมกับ Remote Control เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปิดใช้งาน TV Thai Keyboard กันนะครับ การตั้งค่าไม่มีอะไรยุ่งยาก เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน แล้วเริ่มต้นใช้งาน แอปพลิเคชันจะเรียกใช้งานการตั้งค่า ซึ่งแป้นพิมพ์ปัจจุบันเนี่ยจะเป็น Gboard ให้เลือกจัดการแป้นพิมพ์ แล้วเปิดใช้งาน TV Thai Keyboard โดยแอปพลิเคชันจะมีการแจ้งเตือนถึงการจัดเก็บข้อมูล ที่ใช้ TV Thai Keyboard ในการป้อนข้อมูล เช่น ข้อมูลส่วนบุคคล รหัสผ่าน และหมายเลขบัตรเครดิต ซึ่งเอาจริงๆแอปพลิเคชันคีย์บอร์ดหลายๆตัวเนี่ยก็ทำการจัดเก็บข้อมูลเหล่านี้อยู่แล้ว เมื่อเปิดใช้งานเรียบร้อยแล้ว ให้ไปที่เมนูแป้นพิมพ์ปัจจุบัน แล้วเลือกใช้งาน TV Thai Keyboard เมื่อลองใช้งานจะเห็นได้ว่าเราสามารถพิมพ์ภาษาไทยได้แล้ว มาพูดถึง online content กันบ้าง แอปพลิเคชันหลักที่นิยมใช้กันก็คงจะหนีไม่พ้น Netflix หรือ Netflix ซึ่งวิธีการตั้งค่าการใช้งาน ไม่มีอะไรยุ่งยาก แค่เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา แล้วกรอก ID และ Password ก็สามารถใช้งานได้แล้ว ซึ่งในการใช้งานแอปพลิเคชัน Netflix จะเป็นภาษาอังกฤษรวมไปถึงส่วนของการค้นหาด้วย ซึ่งถ้าจะค้นหาละครหรือภาพยนตร์ไทย ก็ต้องรู้ชื่อภาษาอังกฤษของละครหรือภาพยนตร์ไทยเรื่องนั้นๆด้วยนะครับ เรามาดูในส่วนของการใช้งานเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันที่ผมแนะนำให้ดาวน์โหลดไปเมื่อสักครู่นี้คือ Puffin TV Browser ที่ผมแนะนำเว็บเบราว์เซอร์ตัวนี้ เพราะมี UI ที่รองรับการใช้งานบน Android TV OS และสามารถใช้ Remote Control ในการใช้งานได้อีกด้วย อย่างที่ผมเกริ่นไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ว่า TV Box มันไม่ได้เหมาะสำหรับการใช้งานแทนคอมพิวเตอร์ ผมจึงพยายามแนะนำแอปพลิเคชันที่ไม่จำเป็นต้องใช้ external keyboard Puffin TV Browser สามารถใช้ On-Screen Keyboard ในการค้นหา และแสดงข้อมูลบนหน้าจอทีวีได้เป็นอย่างดี หรือถ้าขี้เกียจพิมพ์ ก็สามารถใช้คำสั่งเสียงในการค้นหาได้อีกด้วย แต่มันเหมาะกับการค้นหาข้อมูลเล็กๆ น้อยๆ มากกว่าการใช้งานจริงจัง มาดูในส่วนของแอปพลิเคชัน Sideload Launcher แอปพลิเคชันนี้จะทำหน้าที่เป็น Launcher เพื่อเรียกใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราได้ทำการติดตั้งไว้ แต่ระบบ Android TV OS ไม่แสดง shortcut ในหน้าแอปพลิเคชัน มาลองใช้งาน YouTube กันดูบ้าง ก่อนอื่นก็ต้องเลือกบัญชีในการใช้งาน จากนั้นก็สามารถใช้งานได้ตามปกติ เหมือนที่เคยใช้งานบน Android OS ได้เลย แต่จะมี UI ที่เหมาะสมสำหรับการแสดงผลบนทีวีสำหรับการค้นหาก็เช่นเดียวกับแอปพลิเคชัน Netflix ระบบการค้นหาจะมีคีย์บอร์ดฝังมาในตัวแอปพลิเคชันทำให้ไม่สามารถพิมพ์ภาษาไทยได้ แต่อย่างไรก็ตามสามารถใช้คำสั่งเสียงในการค้นหาได้เช่นกัน ซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมก็ว่ามันสะดวกดี และสำหรับเพื่อนๆที่มี ID ของ True ก็สามารถติดตั้งแอปพลิเคชัน TrueID TV และรับชมคอนเทนต์ของ TrueID TV ได้ เช่นเดียวกับการใช้กล่อง TrueID TV เลยครับ หวังว่าเพื่อนๆ คงจะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการใช้งาน TV Box ที่ใช้ OS เป็น Android TV OS กันแล้วนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม อย่าลืมกดติดตามช่อง eyoungwa และสั่นกระดิ่งรับการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ